นี่บ้านบอยบ้านบอยฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น โอเล่ฝั่งขวา ทุกคนดู บอยมันทำท่างงนะครับยืนงงยืนงง สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับเสือครับผมแล้วก็อยู่กับ
เหมือนนะครับ
วันนี้ครับผมเป็นวันที่รู้สึกแบบคิดถึงมากๆนะครับผมตอนนี้ครับเราเนี่ยอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์เราเนี่ยจะเดินทางไปที่จังหวัดอุดรธานี
ใช่ อืม
เราจะไป หาบอยและโอเล่คลิปนี้นะครับผมคือคลิปการกลับมาของบอยและโอเล่ครับตอนนี้ปิดเทอมแล้วโอเล่ปิดเทอมแล้วบอยเรียนจบแล้วนะครับผมวันนี้ครับเราจะเดินทางจากสุรินทร์ไปประมาณ400โลครับไปเซอร์ไพรส์น้องทั้งสองคนนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงแต่ก่อนอื่นนะครับผมขอนะครับคนละ1ไลค์เท่านั้นครับขอเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่อยากดูคลิปบอยกับโอเล่การกลับมาครับซึ่งไม่ได้ออกมานานมาก
ใช่
แล้วก็จะพาเหมิงเนี่ยไปเซอร์ไพรส์ด้วยคือทางนู้นเนี่ยต้องตกใจแน่นอนเหมิงไปครั้งแรกในชีวิตเลยดูมันแต่งตัวดิโหหล่อมากมั้งฮะ
เหมือนณเดชน์
เหมือนอดีตแล้วกัน แล้วก็อย่าลืมนะครับผมเร็วๆนี้นะครับเราจะมีเพลงถามเจ้าดวงจันทร์ครับทุกคน
ให้ได้แต่ถามเจ้าดวงจันทร์ว่าเธอนั้นอยู่ที่ใด โทพี่คิดถึงเจ้าคนงามเมื่อเราต้องจากกันไกล โอ้ดวงตะวันตัวเธอยังจำกันได้หรือเปล่า
ซึ่งตอนนี้เราอัดเพลงเสร็จแล้วเหลือทำอะไรทุกอย่างแล้วก็ถ่าย MV นะครับผมแล้วก็กำลังหานางเอก MV ด้วยอยากจะแนะนำให้ใครเป็นนางเอก MV คอมเมนต์ได้นะครับผมไปงั้นเราเดินทางกันดีกว่าครับทุกคนไป โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็มาถึงหน้าซอยบ้านบอยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันไปเซอร์ไพรส์กันว่าบอยจะตื่นเต้นหรือเปล่านะครับผมไปเดี๋ยวเราเข้าไปบ้านกันมีทางดูทาง แล้วก็โอเล่ด้วยนะครับบ้านบอยกับโอเล่อยู่ใกล้กันไปเดี๋ยวเราไปเซอร์ไพรส์น้องกันครับผมไป โอเคทุกคนตอนนี้เราจะถึงบ้านแล้วนะครับ ถ่ายไปข้างหน้าเนี่ยซอยบ้านบอยกับโอเล่ โอเล่อยู่ตรงข้ามกันเดี๋ยวเราไปจอดเลยนะครับเขาต้องเห็นรถผมแน่นอน นี่บ้านบอยบ้านบอยฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น โอเล่ฝั่งขวา ทุกคนดูบอยมันทำท่างงนะครับยืนงงยืนงงยืนงง <laughs> ยืนงงใครมาบ้านวะใครมาบ้านวะยืนงงครับผมเอายืนงงหันมางงต่อหันมางงต่อเอ้ยใครวะเอ้ยใครวะเอาลงมาแล้วเว้ยเอ้ยหวัดดีใครอ๋อไม่ใช่หวัดดีผมอ้าวหวัดดีเว้ยมันเห็นในวุฒแล้ว <laughs> เฮ้ยมันเดินมาแล้วเว้ยเฮ้ย โอ้
อ้าวเมืองมาด้วยเหรอ
ใช่นี่ตากล้องตากล้อง
สวัสดีครับคนดูสวัสดีครับ
โอ้คือหลายๆคนไม่ได้เห็นนานแล้วใช่ไหมไม่ได้เห็นบอยนานแล้วนะครับก็วันนี้เห็นนะเอ้าสวัสดีครับนู่นโอเล่มานี่
ใช่
<laughs> โอ้โอ้ผมสีอะไรเนี่ย
สีทอง
ย้อมผมด้วยเหรอ
ไม่ครับมันเป็นอยู่แล้วครับ
ใช่เหรอ
ครับ
เออ
มันเป็นเอง
ครับ
ใช่เอาเล่น
โอ้ลูกฝรั่งตัวนี่เท่เท่
เออเล่นผมสีทอง
ไปเราไปหลบแดดดีกว่าไปทุกคนไป
ไปร้อน
เฮ้ยทุกคนนี้เรียกว่าอะไรนะทำอะไรนะ
คาเฟ่พี่
เป็นร้านคาเฟ่ขายพวกกาแฟอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วก็พวกเค้กขนม
อ๋อพวกเค้กขนมนะครับเดี๋ยวอนาคตก็มาอุดหนุนได้นะครับที่บ้านอะไรเนี่ยเรียกว่าบ้านอะไร
บ้านชัยพรตำบลโนนสูง
บ้านชัยพรนะครับนี่ของพี่สาวบอย
ใช่
พี่เห็นว่าพี่สาวพวกมึงก็จ้องนะพวกเนี่ย <laughs> ก็นะครับเราไม่ได้มาที่นี่นานเพราะว่าบอยเรียนเนาะ
ใช่ผม
บอยเรียนฝึกงานนะครับแล้วก็พี่เสือก็หนีไปพักอยู่ที่กรุงเทพครับ <laughs> เรามาถามกันดีกว่าว่าเป็นยังไงอันนี้มาแบบไม่ได้บอกเลยนะคือมาแบบเซอร์ไพรส์เลยนะครับ
ผมก็นึกว่ารถใครจอด
แล้วก็วันเนี้ยพี่จะมาแบบมารับบอยเนี่ยมาชวนเลยแบบไปด้วยกันแบบไปกรุงเทพไปอะไรเงี้ยคือแบบรับบอยเข้าแบบเป็นทีมงานเต็มตัวแล้วครับเพราะว่าบอยเรียนจบแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่เรียนจบแล้ว
คือ เรียนจบแล้วต้องแสดงความยินดีด้วยครับทุกคน
ดีกับผมด้วย
จบแล้วนะครับผมอ่ะถามโอเล่บ้างโอเล่เป็นไงทุกวันนี้
ครับ ก็ดีครับ
ก็ดีเป็นไงเรียนปิดเทอมแล้ว
ครับ
แล้วอะไรนะเขาเรียกมูลนิธิเหรอเป็นไง
ครับ ก็ว่าจะไปทำงานปกติก็ว่า
ไปทำงานปกติ
ครับ
ช่วยเหลือสังคมอ๋อโอเคก็ดีโอเคครับทุกคนงั้นก็เดี๋ยวผมจะชวนบอยไปไหม
ไป
อ้าวไปทุกคน
ว่างพอดี
เอ้ย
พอนอนทหารเลย
ต่อไปก็จะมีคนแกล้งอีกแล้วมีคนแกล้งเพิ่มอีกแล้วนะครับทุกคน
ไม่ต้องเป็นคนช่วย
เอ้ยต้องช่วยเนาะ
ใช่ต้องเป็นคนช่วย
ช่วยแกล้งพวกหัวฟ้านะครับ
ใช่
โอเคงั้นวันนี้เดี๋ยวพาบอยกลับสุรินทร์ก่อนครับทุกคนเราก็ต้องเดินทางอีกประมาณ400 โลนะครับกลับสุรินทร์วันนี้ก็น่าจะถึงดึกๆนะครับรับรองว่ามีอะไรสนุกๆอีกเยอะนะครับผมส่วนโอเล่เนี่ยก็เดี๋ยวพี่บางพี่ก็จะมาเยี่ยมเรื่อยๆนะโอเคไหม
ครับ ครับ
ตั้งใจทำงาน
ครับ
อยู่กับใครเนี่ย
กับยายกับตาครับ
อยู่กับยากตาครบเลย โอเคทุกคน ก็ใครนะครับที่แบบบอกว่าพี่บอยไปไหนพี่บอยไปไหนนะครับวันนี้ก็รู้แล้วนะครับคือพี่บอยเรียนพี่เสือก็อยู่กรุงเทพก็เลยไม่ได้มาถ่ายคลิปด้วยกันเพราะว่าเมื่อก่อนพี่เสืออยู่อุดรไงนะครับส่วนโอเล่ก็เหมือนกันอยู่บ้านใกล้กันก็คือถ้าพี่เสือไม่ได้มาก็คือไม่เห็นโอเล่เพราะหลายๆคนก็ถามพี่บอยอยู่ไหนโอเล่อยู่ไหนอะไรเงี้ยนะครับนะใครที่คิดถึงบอยกับโอเล่ก็คอมเมนต์ลงมาในคลิปนี้นะครับแต่ว่าคลิปนี้ยังไม่จบนะครับเดี๋ยวเรากลับไปต่อกันที่สุรินทร์ครับผมไปแล้วเจอกันที่สุรินทร์
ใช่ บ๊ายบายผมต้องไปเก็บเสื้อผ้าใช่ไหม
ใช่ไปเก็บเลย
โอเค
ไปดูเก็บจริงหรือเปล่าไปดูดู โอ้ทุกคนครับนี่ครับเสื้อผ้ามาแล้ว โอ้โห โอ้ทุกคนเดี๋ยว
เข้าได้เหรอ
เนี่ยอันนี้คือเรียกว่าย้ายบ้านเลยเนี่ย อุ้ยใหญ่มากเลยเดี๋ยวนะ
พี่ไปอยู่นานนะ
เคลียร์ก่อน ไปเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่สุรินทร์ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเช้าอีกวันหนึ่งแล้วนะครับที่จังหวัดสุรินทร์ใช่ไหมครับบอย
ใช่ถึงแล้ว
ถึงแล้วทุกคนนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาบอยไปทานข้าวก่อนแล้วก็ไปทำกิจกรรมทุกอย่างนะครับผมแล้ววันนี้ครับบอกเลยว่าไม่พูดดีกว่าแต่บอกว่ามันต้องมีนะเสือชอบแกล้งอะไรเงี้ย <laughs> โอเคทุกคนนะครับอยากให้ทุกคนดูไปเรื่อยนะครับว่าคลิปนี้จะมีอะไรต่อนะครับผมไม่อยากพูดไงตอนเนี้ยมันต้องแบบเกิดขึ้นโดยที่ทุกคนได้รู้เองป่ะงั้นเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันก่อนครับผมป่ะ เฮ้ยเหลือไอ้นี่ขาดไปคนหนึ่งคือไอ้บอมไอ้บอมยังไม่มาเลยบอมยังไม่ได้เจอบอยด้วยแล้วก็ยังไม่รู้ด้วยเนาะยังไม่รู้ด้วยว่าบอยมานะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนดีกว่าทุกคนไป
เจอกันครับ มาครับทุกคนข้าวเช้าครับ
เป็นอะไรครับเป็นอะไรครับมาม่าใช่ไหม
ก๋วยเตี๋ยวมาม่า อันนี้คือลูกชิ้นปลาครับอร่อยมาก ข้าวเช้าที่สดมาม่ารู้สึกชุ่มท้อง
ต่อไปของผมนะครับ นี่ เขาเรียกว่าอะไรวะอันนี้
เอาเครื่องใน
กะเพราเครื่องในแบบไม่มีพริกไม่มีกระเทียม <laughs> ตอนนี้ยังทานไม่ได้ผมรุ่นเนาะ คือมันร้อนเราก็ไม่ต้องเป่าใช่ไหม แหมกินก๋วยเตี๋ยวคิดว่ากินกัญชา
ตายิ้มเลย
โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเรานะครับออกมาทำธุระกัน2คนแล้วตอนเนี้ยไอ้มือเขาบอกว่าไอ้บอมมาอยู่บ้านแล้วแล้วเราจะพาบอยนะไปแบบไปเซอร์ไพรส์มันอะไรเงี้ยจะเอ๋วะน่ะ
มัน
โอเคมาทุกคนมันยิ่งขี้ตกใจด้วยปะเดี๋ยวเราไปบ้านกันตอนนี้ผมอยู่บ้านแม่นะครับมาเอาของขวัญนะครับของขวัญคือคลิปเปิดกล่องของขวัญนะครับในวันเกิดนะครับรอดูเรื่องละกันครับผมไปโอเคทุกคนตอนนี้นะครับเรามาถึงบ้านแล้วซึ่ง เราจอดรถเสร็จแล้วครับทุกคนดูนี่นะครับ
แต่มันไม่ออกมาแสดงว่ามันน่าจะทำอะไรกันสักอย่าง
ใช่มันไม่ออกมามันไม่มีใครออกมารับเลยงั้นไปเลยพี่ถ่ายให้ผมเป็นตากล้องให้
ผมไปดูนี่มันทำอะไรอยู่ มันไม่ออกมาปกติมันจะออกมาเปิดประตูให้ไงอันนี้ มันขี้เกียจหรือว่ามันหลับก็ยังไม่รู้นะครับ
เล่นเกมนะน่าจะเล่นเกมเบาๆเบาๆเบาๆนี่เล่นเกมห้อง
ให้ผมทำไงเดินแบ็คเบิร์ดกระโหลกสักที เดี๋ยวมาทำอะไรกัน โอ้โหเสียงกดดัง
บอม ไม่เห็นว่ะ
มันไม่นั่งอยู่ มันนอนหลับกันสองคน
โอ้โหกูว่าแล้วเปิดแอร์เย็นเจี๊ยบ ไอ้บอม
ไอ้บอม นึกว่าตาย ดูไอ้นี่ มีปฏิกิริยานิดนึงปลุกไอ้บอมไม่ตื่นเลยไหม
เอาเลย
ไอ้บอม ไอ้บอม
พี่บอย
สวัสดีครับ อะไรไม่
เปลี่ยนป่ะใจบอมเปลี่ยนไหม
มันโตขึ้นหรือเปล่า
ใช่โตขึ้น
ไม่เปิดประตูให้พี่ปะ
โอ้โห ยังไม่ลุกอีกโอ้โห ไอ้นี่ไม่ลุกเลยว่ะเฮ้ยบอมจัดดิ
เฮ้ย
ปู
เฮ้ย
ดูหน้ามันมาดูหน้ามันดูหน้า <laughs> ถ่ายอะไร
ปิดคลิปดีกว่าโอเคทุกคนตอนนี้นะครับทีมงานเราก็ครบแล้วนะครับผมขาดใครไหมอ๋อโอเล่ไม่ได้มานะครับ
โอเล่ไม่ได้มา
โอเล่ไม่ได้มาน้องก็ตอนนี้นะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิ
คลิป
ปแบบสนุกสนานนะครับผมนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็คลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกผมด้วยนะครับรับรองว่าจะมีคลิปสนุกๆต่อไปนะครับแล้วก็หลังจากนี้นะครับผมเนี่ยกับบอยจะต้องเดินทางไปที่กรุงเทพนะครับเราก็จะต้องแยกกันแล้วนะครับสำหรับน้องสองคนนี้นะครับก็คือเราจะไปทำธุระที่กรุงเทพหนึ่งอาทิตย์ครับและเราจะกลับมานะครับผมถ่าย
<laughs> ใช่
MV เพลงนะครับผมถามเจ้าดวงจันทร์นะครับ
เลย
ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ location เป็นที่เขาพนมรุ้งครับทุกคนนะแล้วก็
อืม
เขาพนมรุ้งบุรีรัมย์
ส่วน ใกล้ๆสุรินทร์แล้วก็มีปราสาทศรีขอรภูมิจากสุรินทร์ด้วยนะครับแต่ว่านางเอก MV เนี่ยพี่เสือได้ข่าวนะครับว่าพี่กี้เนี่ยมีน้องสาวครับพี่เนมบอกว่าพี่กี้มีน้องสาวนะครับเดี๋ยวจะต้องไปคุยกับพี่กี้กับพี่เนมว่าแบบให้น้องสาวเนี่ยมาเป็นนางเอก MV ได้ไหมเพราะว่าได้ข่าวว่าแบบก็น่ารักเลยนะครับทุกคนก็ถ้าใครอยากให้พี่เสือเนี่ยเอาน้องสาวพี่กี้นะครับมาเป็นนางเอก MV นะครับคอมเมนต์เยอะๆครับผม
แต่มันเป็นนางเอก MV นะ
ใช่แต่พี่เป็นพระเอก
โอเคเออ
เอ้ยกำลังโสดอยู่ด้วย <laughs> โอเคครับทุกคนงั้นคลิปนี้พวกผมไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับเจอกันครับ
ไอ้บอม
บ๊ายบาย